ต่อที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับโดยล่าสุดครับเครือข่ายชุมชนม้งทั่วประเทศได้ร่วมกันแข่งขันล้อเลื่อนไม้ฟอร์มูล่าม้งที่ดอยม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะเป็นการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ ที่ยอดดอยม่อนแจ่มบ้านหนองหอยตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้เปิดการแข่งขันล้อเลื่อนไม้ฟอร์มูล่าม้ง World Formula ม้ง Racing at ม่อนแจ่ม สองพันยี่สิบห้า งานนี้จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลแม่แรมครับเขาร่วมกันกับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรม่อนแจ่มสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน ชาวเขาเผ่าม้งนะครับแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในพื้นที่ตำบลแม่แรมครับ
สำหรับการแข่งขันค่ะมีทั้งประเภทมืออาชีพโดยมีผู้เข้าแข่งขันจากเครือข่ายชุมชนม้งทั่วประเทศไทยและประเภทการแข่งขันสำหรับนักท่องเที่ยวมือสมัครเล่นกิจกรรมภายในบริเวณงานค่ะและยังมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมการละเล่นของชนเผ่าการแต่งกายชุดม้งที่สวยงามการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองและของฝากของที่ระลึกอีกด้วยโอ้โห